เครื่อง
สวัสดีพี่น้องจ๋า ติ๊บข้าวบ่คะติ๊บข้าวค่ะ <laughs> ติ๊บข้าวเป็นตาฮักตาแพงพี่น้องเอ้ยพวกนี้โหดอ้ายเพิ่นเอามาขาย ลูกชายเพิ่นเอามาแต่เงียนแจ่มนะคะ ฝากมาขายติ๊บเท่าไหร่เนี่ย
ติ๊บละร้อย ติ๊บ
กระติบละร้อยพี่น้องเอ้ย
ร้อย เออ
เอาบ่กะ
อันนี้ร้อยห้าสิบ
มีติ๊บน้อยแล้วกระติ๊บใหญ่ แข็งนะพี่น้องเอ้ยไม่มีแต่ติ๋ว อันนี้ร้อยห้าสิบ โอ้ยยายนี่บ่อ้าวบ่จังเลย
ร้อยห้าสิบ
เครื่องจักสานจาก เงียนจำนะคะ เหนียวดีพี่น้องเอ้ย กระติบฟังลาวกับสิประมาณนี้นะพี่น้อง อันนี้ก็ใส่ทอทอแป๊บทอ พี วี ซี เอ็ดตีนมันนะคะ ทนพี่น้องเอ้ยทนทน ที่ข่าวฟังลาวนะทนแข็งพอ พอดีเป็นตาหักเอาไปใส่บาตรใส่ที่ข่าวใส่บาตรเนาะ
เออดี
งามบอกพี่น้องเอ๋ย หลายสีสีเขียวสีม่วงม่วงนี่เนี่ยก็มี แล้วสิซื้อซอยเพิ่นกันบลายดับจักติ๊บหนึ่ง <laughs> อันนี้ร้อยห้าสิบ บอก ไอ้กระติบน้อยในติ๊บละร้อยพี่น้องเอ๋ย พอดีงามแต่ออกแต่แอะนะ ซื้อไว้ค่ะย่ำเป็นการเป็นงานโอ้ยตัวนี้ไล่ไล่งามเอาเรียบอ่อน
โอ้ย เรียกเป็นงานเลย สบายคือยังนี่ได้เรียกเป็นงาน
กระติบใส่ สวยค่ะ เบิ้งเลือกสักตอนนะคะ ถ้าอยากได้ติ๊บน้อยๆนี่แหละติ๊บนี่งาม สานยากได้นี่น้อยๆนั่นนี่นะ
โอ้ย
มันใส่แต่ติ๋วมันได้พี่น้องไอ้ติ๋วไม้ไผ่เลย
อืมไม่ได้ติ
คักเนาะโอ้ย
ไหน
ได้
นี่ไปไหน
ไปส่งหลานส่งหลานไปโรงเรียน
เอ อ งานมากเนาะ
แต่ว่าบ่ฮู้ว่าติ๊บใหญ่นี่เพิ่นอยากได้หรือบ่ ติ๊บใหญ่มันเป็นตรา
ไป คืองานนี่เรื่องนี้นะครับ ไปเออไปส่งเลยกับบ้านเดี๋ยว
เออ
เออจะนอนมากเนาะ
เอาจากปีกนะคะ ติ๊บนี้ก็สวยแข็งดี ซื้อซอยเพิ่นก่อน อุดหนุนเพิ่นก่อน อ้ายในบ้านนี่แหละพี่น้องเอ้ยอ้ายทรายเพิ่นอยู่กันแหละ แต่ว่าเพิ่นก็อายุก็สิหลายแล้วฮะแต่ว่าเพิ่นเป็นอ้ายค่ะ <laughs> เพิ่นมีศักดิ์เป็นอ้ายก็เลยเอ้ยเป็นอ้าย
เอออ่ะ
อ้ายสัตว์ได้หลังข่าวจำได้ก็เอิ้นอ้ายนะ <laughs>
อ่ะงานที่
เนาะ
นี่ตกละเศร้าไม่เอา ตกเป็นน้องมั้ง
โอ้ยตัวนี้ก็งามเนี่ย สาม เลือกขาจะนี่แล้วนะอยากได้แต่กระติบหน่อยมันงามเป็นตะแพงตะเปาะ ก็เป็นอันนั้นเนาะติ๊บมีใหญ่
ที่ใส่บาตร
แม่นแล้ว
ตะปอกตะแปะ
แหน่นครับ
เอาเลยตาย
ครับ
ท่านแม่ว่าขามฝากได้นะพี่น้องซื้อไปฝากกันสู้มันเอื้อยอยู่ทางอันฟังนะเพิ่นอยากได้เพิ่นอยากได้กระติบฝั่งลาว
ม้วนจริงมันเลย
ก็เคยซื้อไปฝากเพิ่นอยู่มาก่อน กิโลละร้อยสามร้อยสี่ร้อยห้าสิบแหละ ไม่ได้ซอยหลายได้ สามสี่ติ๊บ นี่จะติ๊บงามๆเอาเอาอ้อยอยู่ แรงก็ทนเรื่อยมาอันนี้ก็งาม
โลก โลกไปได้ดี เออฮอดอันไทยหัว
เห็นเบิร์ดจ้ะเห็นเบิร์ด
โอ้
ทั่วประเทศ
โอ้
มานั่งเบิงอยู่ค่ะ
เออ
ถ้าสิเอาสามสี่ถ้าติ๊บใหญ่นี่แหละ
พอ
สามร้อย สี่ร้อยห้าสิบพี่น้องเอ้ย
พอ
อืม เจ้าว่าเท่าไหร่ ตอนแรกมันงาม
ต้นเอาแหละ
ต้องเบิ่งของน้องใดมัน โอ้นะ กระซานมันก็ไล่เดียวกันเหมือนนั่นล่ะแต่ว่าอย่างไร อ้อมอ้อยพุ่น ไล่กันอยู่ว่าสั่น อ่าสี่ติ๊บไอ้ ซอยสี่ติ๊บ
มันมันได้จังซี่ละ
กระติกสี่กระติก อันนี้ให้เพิ่นไปขายต่อทางใหม่เนี่ยเลย กระติบข้าวเด้อกระติบเด้อติ๊บใหญ่ หน่วยละห้าร้อยเอ้ยประมาณร้อยห้าสิบอันนี้หน่วยละร้อยพี่น้อง นะ
งาม
งามเลยตะหมอนตะแหง
ตะปอกตะเป
อ๋อ
นี่นั่นเสียง
เอาสามอันเจสีได้สามอันหน่อยสาม
นี่ม่วง
อันใหญ่อันหนึ่ง จะไปเอาเงินมาให้เพิ่นก่อน จะเก็บขา สี่ร้อยห้าสิบบาท สี่ร้อยห้าสิบ โอ้
บ่ได้มีเงินทอนเด้อ
ขอเดี๋ยวว่า
เขาก็มาขายแต่พริกสิ ได้คนบ่มีเงินมีคำ เดี๋ยวมีแต่แต่คำ เงินน่ะบ่มีมีแต่แต่คำ มีแต่คำเงินน่ะบ่มีมีแต่คำ
สี่ร้อยห้าสิบแต่ผมมีเงินทอนเอาไว้อีกแล้ว
อยู่ผมก็มาขายตะบี
ผมกลับมาขายตับอีก
เออเริ่มเลยนี่นะ
แสดงว่าเจ้าดิสิไงคอยซื้อแท้แม่นบ้า มาสันเอาอีกติ๊บหนึ่งเอาอีกหนึ่งกระติบเอาติ๊บหน่อยนี่แหละ ดีแล้วว่าบ่ทันได้ สีนี้ ตัวนี้แหละคืองามงาม ตกลงก็ได้เอาอีกซอยอีกนะฮะ เอาห้าร้อยก็สองหมื่น ไปเลยไม่ต้องทอน รับไป พอดีนะ แบบสาวพันก็ห้าสิบบาทให้ไปเลย
เออ ผมขอบใจ
ใจเช่นกันให้
น้องน้อง
เฮงเฮง
ให้อยู่ดีมีแห้ง
ให้ได้ขายเบิร์ดเลยมือนี้เด้อ
สุขภาพแข็งแรงเด้
จ้าถูกขอแต่สำนั่นแหละค่ะขอแต่แหอายุ
อ ให้มันให้ยืน ให้มันให้ยืนให้ยืน
ให้สุขภาพนี่แหละเข้มแข็งนี่นะมันอ่อนๆแอดแอดอยู่มันเบื่อ
อืม อืม
ใช้ก็คือกันให้อยู่ดีไม่แห้งคือกันยายคำก็เป็นจังได
เอ อเอาก็อยู่ดีมีแห้งคือกัน
อืม ไปขายให้มันได้ขายมันหมาน
อยู่นำกันตลอดเท่าไรๆ
อืม แล้วยังเฮงบ่
ว่าปีหน้านี่แล้ว
จะได้ออกมาแล้วล่ะอ่า
ว่าปีหน้านี่แหละพังเบิ่ง
เออ
ถ้ามันสิแม่นคือความว่า
อุ้ยหนากันยังบ่ทันได้ล้างพี่น้องหนาคือลืดอยู่ค่ะ ไปอันเอางัวมา ผสมกันอยู่ค่ะแต่ว่าแลนห่อหอบอยู่
ว่าบ่ว่าเลย
เมื่อยน้ำงัวแล้วก็ได้
ของอาชีพมันแนวนะ
ซอยเพื่อนพี่น้องเอ้ย ห้าติ๊บ ติ๊บน้อยสี่ อันใหญ่หนึ่งค่ะอันนี้ร้อยห้าสิบเด้ออันนี้ติ๊บละร้อยพี่น้องหางามๆสวยๆติ๊บข้าวค่ะติ๊บค่ะ เราอยากได้ติ๊บมาทางนี้เด้อค่ะ มีทั้งติ๊บน้อยและก็ติ๊บใหญ่ เดี๋ยวให้อายเพิ่นกลับไปขาย ทางอื่นต่อนะเดี๋ยวนี้ก็ไปสุด
จ้าพี่น้อง
สุดรดน้ำมาตั้งแต่เช้าพู้นค่ะขอบมีแต่ฟันเห็นแต่ผีแต่สางแล้วก็ไปสูดรดน้ำ
พี่น้อง ปีใหม่สิฮอดปีใหม่เลยสูตรรดน้ำมาอาบ
อืม
เออ
ให้อาบ
พัน
ตั้งตัวให้ฮอดเวลาเลย
มีแต่พันควันเที่ยวเบิ้งเลขนะแม่พี่น้อง <laughs> ให้พี่น้องเบิ้งเลขนะแม่เป็นเลขอยู่บ่
สะ มีอยู่บ่เลข เป็นหูปอิหยังฮะ สิมีเลขมีเบอร์
เอายันว่าน่ะ เบิ่งก่อน
เห็นบ่คะ เป็นหูปอิหยังพี่น้องเอ้ย ตัวอะไร นี่มันตัวอะไร
คิดบ่ออกบ่ได้มีให้เลขซ้ำบ่
อืม
บ่ได้ให้เลขซ้ำ
ข้างนี้เด้ บ่เห็นดอก บ่เห็นบ่เห็นไปเอาเข้าไปเอาไปไว้อันติ๊บข้าว
ติ๊บอะไร
ติ๊บน้อยน่ะติ๊บละร้อย อันน่ะร้อยห้าสิบติ๊บใหญ่เอาติ๊บเดียวพอ จักได้จักติ๊บนะ <laughs> ที่จริงที่จริงก็มีอย่างหลายนะพี่น้องเห็นแหละมันมันเป็นตาแพงแหละก็ซื้อไว้ เป็นเวียกเป็นงาน
ติ๊บข้าวคนลาวพี่น้องงามได้เก็บข้าวแบบว่า
งามมันแน่น มันแข็งพี่น้องมันแข็งแล้วเขาเจ้าเอาแต่ติ๋ว
ได้อุ่นมัดมือ ใส่ข้าวก็ข้าวก็บ่เย็นไว้
เพราะว่าติ๊บข้าวนี่เพิ่นเอามาแต่เรือนจำนะเพราะว่า
คนอยู่ในคุกอยู่ในนั่น
ในเรือนจำ ก็สิมีเวียกมีงาน
ตัวได้นอนเย็นๆเนาะ
มีงานให้คนในเรือนจำมาเฮ็ด
ตัวนี้ติ๊บละร้อยไป
ติ๊บละร้อยติ๊บน้อยมันแฮงกะแพงแหละนี่ตอนนี้แฮงกะงาม
ก็จะได้เอาเงิน
ลายอ่ำอ้อย ลายอ่ำอ้อยแม่บ่ได้เอามาแต่ตลาดละ โอ้ ได้อีหยังมาลงพงพัวเฮาว่าไกลห้า
สบายดีพี่น้อง
มาแต่ตลาดมื้อนี้ตลาดบ่ได้
ตลาดน้องบัว
เออเออวันจันทร์
เอามาไปร้อยโรงเรียนให้มา
ตลาดบ้านหนองบัว
มาสิลงปีใหม่จะผู้ดีกับ
ได้อีหยังมาให้ลูกสาวเพิ่นค่ะ
ให้เงินไปโรงเรียนอีร้อย บ่มันหักเอาเงินเจ้าให้ร้อย
มากผลไม้
เดือนใส่ได้อยู่บ่พอดี
มาแต่ตลาดพี่น้องเอาไปคลิปนี้เก็บภาพบรรยากาศไว้ซ้ำนี้ก่อนนะคะ
ขอบใจละลาย ใจละลายอยู่ดีมีแฮง
เดี๋ยวจังติดตามคลิปหน้าเอาไก่ไว้ให้หลานสาวอ่ะไปแล้วพี่น้องสวัสดีจ้า
เนี่ย ต้องไปว่า สบายดี
ทางนั้นก็กินข้าวกับบ่เอิดโอ้นั่งใส่รถ
มันเหลือแต่กระดูกเหลือแต่กระดูกกับบ่เอิญนี่ได้
จะมาเร็วกับ
อืม